สวัสดีครับ ก็มาดูวิธีการนะครับย้าย True Tone ในส่วนของ iPhone อ่า สิบห้า Pro Max นะครับ อ่า สิบห้า Pro Max นะครับ อ่า วิธีการย้ายนะครับ ตัวสล็อตนะครับ ใช้กับ สิบ สิบสี่ Pro Max นะครับ อ่า สล็อตนะครับ อ่ะ ก็วิธีการย้ายก็ใช้หลักการเดิมนะครับ ใส่จอเข้าไปกด read นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ read เสร็จกดเอาออกนะครับ อ่า จากนั้นนำจอใหม่นะครับ จอใหม่ที่เรากำลังเอานำมา test กับเครื่องก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ True Tone ยังไม่มีนะครับ อ่ะ หลายคนนะครับ ก็คงจะคิดว่าเออย้ายเสร็จแล้วนะครับ ย้ายในส่วนของ อ่า True Tone เสร็จแล้ว ทำไม True Tone ยังไม่มานะครับ นะก็นำนะครับในส่วนของจอนะครับ จอใหม่นะครับ ที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ ใส่ย้าย True Tone ก่อนนะครับ สั่งกดคำสั่งไว้นะครับ อ่ะ จอจะมีอยู่สองค่ายนะครับ อ่ะ ให้เราเลือกเป็น อ่า ซัมซุงนะครับ ถ้าเป็นจอติดมากับเครื่องนะครับ จะเป็น ซัมซุงนะครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ พอเรานำมาใส่เครื่องนะครับ อ่ะ ดูนะครับ ถ้าแพรชุดนี้เรายังไม่ย้าย True Tone จะไม่มานะครับ นะ ดูนะครับ ผมจะทำให้ดู โอเคครับ ปัดลงมานะครับ เห็นไหมฮะ ค่า True Tone จะไม่มา อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องย้ายในส่วนตรง ในส่วนของแพรเซนเซอร์นะครับ ชุดนี้มาด้วยนะครับ อ่ะ
เดี๋ยวมีออก
อ่ะ นี่คือแพรเซนเซอร์เขานะครับ อ่ะ เราต้องย้ายแพรตัวนี้ไปด้วยนะครับ ไม่งั้น True Tone จะไม่มานะครับ เขาทำงานร่วมกัน เดี๋ยวใส่ให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะแกะตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่แพรตัว ตัวเก่าของเขาใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องใหม่นะครับ นี่ครับ True Tone ก็จะมาเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่แพรไปด้วย เพราะว่าไม่งั้นคำสั่งตัวนี้จะไม่โชว์นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ